กุ้งสุทธิราชเริ่มมีหวังแล้วหลังน้องสาวป่วยขั้นวิกฤตไม่รู้สึกตัว หลายคนยังทราบและเป็นห่วงไม่น้อยเมื่อกุ้งสุทธิราชนั้นได้ออกมาโพสต์แจ้งข่าวช็อกว่าน้องสาว น้องวิรดาวงเทวันกำลังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลเพราะโรคไข้เลือดออกชนิดรุนแรงอยู่ในขั้นวิกฤต เข้ารับการรักษาตั้งแต่เมื่อวันที่ สามสิบ ธันวาคม หกสิบหก ตอนนี้ยังนอนไม่รู้สึกตัวและล่าสุดเราจะพาทุกท่านมาเปิดอาการล่าสุดของน้องสาวกุ้งสุทธิราช เริ่มมีหวังแล้วหลังป่วยวิกฤตไม่รู้สึกตัว ยี่สิบ กว่าวัน จากกรณีที่ก่อนหน้านี้คุณกุ้งสุทธิราชและคุณจิ้งหรีดขาว ได้ออกมาแถลงข่าวทั้งน้ำตาถึงอาการป่วยของน้องสาวโดยได้บอกค่ะว่า ตอนนี้อาการยังคงน่าเป็นห่วงพบอาการแทรกซ้อนอวัยวะภายในหัวใจเต้นผิดปกติต้องทำบอลลูนหัวใจด่วน ไตปอดติดเชื้อแต่ไม่รุนแรงที่ห่วงสุดคืออาการที่สมองผล เอ็ม อาร์ ไอ พบสมองขาดเลือดยังต้องใช้เครื่องช่วยหายใจและไม่รู้สึกตัว ต้องรอดูอาการวันต่อวันและทางด้านคุณกุ้งสุทธิราชตอบด้วยเสียงสั่นเครือพร้อมวอนขอปาฏิหาริย์แม้ความหวังริบหรี่ซึ่งทั้งคู่ก็ได้ขอให้น้องสาวมีอาการตอบสนองขึ้นมาสักนิดหนึ่งก็ยังดี และก็ยังบอกว่าจนถึงวันนี้ครอบครัววงเทวันก็ไม่เคยหมดหวัง ไม่ว่าจะนานแค่ไหนขอให้น้องฟื้นขึ้นมารับรู้ว่าทุกคนรักห่วงใยและส่งกำลังใจมาให้จากทุกทิศทาง และล่าสุดเราจะพาทุกท่านมาเปิดอาการล่าสุดของน้องสาวกุ้งสุทธิราชเริ่มมีหวังแล้ว หลังป่วยวิกฤตไม่รู้สึกตัว ยี่สิบ กว่าวันโดยทางด้านเพจคนลูกทุ่งนั้นได้โพสต์อัปเดตหลังไปเยี่ยม วิรดาวงเทวันหรือน้องสาวคุณกุ้งว่าผู้บริหารสถานีคนลูกทุ่งหนึ่งร้อยสามมาเยี่ยมวิรดาวงเทวัน อัปเดตอาการทิศทางที่ดีผู้บริหารสถานีคนลูกทุ่งหนึ่งร้อยสามเดินทางมาร่วมส่งกำลังใจให้ครอบครัววงเทวันหลังจากวิรดา วงเทวันพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเป็นเวลา ยี่สิบ กว่าวันแล้ว โดยอาการล่าสุดอวัยวะต่างๆยังคงทำงานเป็นปกติเหลือแต่เรื่องของสมองรอทำ เอ็ม อาร์ ไอ เพื่อเช็คเรื่องของสมองที่บวมส่วนอาการต่างๆเริ่มดีขึ้น โดยกุ้งสุทธิราชวงเทวันหวังปาฏิหาริย์ให้น้องสาวฟื้นและได้สติขึ้นมาโดยภาพรวมแล้วเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับการรักษาตัวในครั้ง นี้เพจคนลูกทุ่งรวมทั้งแฟนคลับร่วมส่งกำลังใจให้ครอบครัววงเทวันกันอย่างมากมาย